สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้ก็ มาเจอพี่ภีมนะคะ ก็มาในสไตล์เดิมค่ะ อยู่ๆก็มีเรื่องราวให้นอนไม่หลับ ให้กลับมาคิดทบทวนทั้งคืนวุ่นวาย อยู่ๆก็มีบลาบลาเคยเป็นไหมคะ เคยที่เป็นแบบว่าอยู่ๆคืนหนึ่งวันหนึ่ง อยู่ดีก็มีเรื่องหนึ่งเข้ามาทำให้เราคิด แต่มันไม่ได้เป็นเรื่องที่แบบว่าเครียดหรือซีเรียสเลยนะคะ แต่คือว่าเขาจะอยู่ใน ระบบประสาทของเราอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ชีวิตคนเราเนาะ มาให้คิดมาให้สนุกกันค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ วันนี้ก็ เข้ามาทักทายเดี๋ยวเย็นๆก็จะทำอาหารนะคะ ว่ามาลุ้นกันค่ะว่าพี่ภีมจะทำเมนูอะไร นี่เราแต่งตัวโป๊เปลือยมากเลย KAREN PEEM อะไรยังไงเนี่ย ก็ไม่รู้นะ <laughs> ไร้สาระ อีกตามเคยค่ะคลิปนี้ ก็มีคนหลายๆคนถามว่า พี่ภีมคะ ทำยังไงคะถึงหุ่นดี ก็ออกกำลังกาย ควบคุมอาหาร ทานอาหารที่มีประโยชน์ ค่ะ แล้วก็พี่ภีมจะไม่ทานของทอดมาก ถ้าไม่จำเป็น พี่ภีมทานค่ะแบบว่าอุ๊ยฉันอยากกิน KFC วันนี้ฉันต้องกินให้ได้ พี่ภีมก็จะกิน กินเสร็จพี่ภีมก็จะหายไปเลยค่ะ 6 เดือน แล้วค่อยว่ากันค่ะ นั่นคือแบบพี่ภีม อาหารเราก็น้ำมัน บางน้ำมันมันก็มีประโยชน์นะคะ เราก็ต้องเลือกใช้น้ำมันในการทำอาหารโน่นนี่นั่นว่ากันไป ในการซื้อผงซื้อผักในการเลือกทานเนื้อ เราก็ต้องหาเนื้อสัตว์ที่มันแบบว่าไม่ติดมันอะไรประมาณนี้ เข้าใจไหมคะ ผลไม้เราก็ต้องดูอีก อย่างเช่น โอเค ถ้าเราทานสับปะรดเยอะก็จะทำให้เราอ้วนมันมีน้ำตาล ทานมะม่วง ที่ใครว่ามะม่วงลดน้ำหนักมันก็ไม่ใช่นะคะ เพราะว่ามันมี แป้งเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เลือกทานผลไม้เราก็ต้องทานเลือกทานที่พี่มันก็จะเน้นส้ม แล้วก็อะไรอีก พวกแอปเปิลอะไรประมาณนี้ค่ะ ผลไม้ที่มันแบบว่าเราก็ต้องศึกษาข้อมูลด้วยค่ะ ก่อนที่เราจะไปซื้อในการจับจ่ายสินค้าการไปตลาดต่างๆนานา พวกผักแครอทพี่ภีมจะทานตลอดค่ะ ผักสีเขียวพี่ภีมจะไม่ขาดเลยค่ะ หนึ่งมันจะทำให้เรา มีระบบขับถ่ายที่ดีนะคะ เราช่วยในช่วงของ อีกหน่อยในอนาคตถ้าคนไหนไม่ทานผักไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลำไส้คุณก็สามารถก่อเกิดมะเร็งได้นะคะ ตรงนั้นมันก็จะช่วยได้หลายอย่างค่ะ เลือกทานอาหารไทยเข้าใจค่ะ ข้าวมันเป็นตัวที่ทำให้เทิร์นเข้าร่างกายเรา มันก็จะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลใช่ไหมคะ แต่เราก็อย่าทานข้าวเยอะ เราก็ทานกับเยอะ ทานผัก ทานเนื้อสัตว์ให้เยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทานน้ำส้มตอนเช้าดูเป็นนางเอกนิดนึงเราก็ต้องทานค่ะแล้วไม่ใช่ทานค่ะเราก็ต้องดื่มค่ะยาบำรุงโน่นนี่นั่นเราก็ต้องผสมกันไปอะไรอย่างนี้นะคะส snack ที่เป็นถุงยี่ห้อต่างๆพี่ภีมจะไม่ค่อยมีในบ้านสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าตรงนั้นมันจะมีโซเดียมซึ่งจะทำให้ร่างกายเราฉุแล้วก็อ้วนได้นะคะเครื่องดื่มในบ้านพี่ภีมก็จะมีเฉพาะน้ำเปล่านะคะนานๆทีจะซื้อโค้กหรือเป๊ปซี่เข้ามาทานกันถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนพี่ภีมจะไม่ดื่มโค้กดื่มอะไรมากมายนะคะ นอกจากมันแบบว่า thirsty มันแบบว่ากระหายจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้ำเปล่าช่วยได้ที่สุดค่ะเช้ามา สักกระป๋องขวดนึงค่ะดื่มเข้าไปนะคะ ตรงนี้พวกที่นั่นแหละค่ะพี่ภีมจะไม่ทาน snack จูจี้จุกจิกถ้าพี่ภีมเลือกทาน snack พี่ภีมขอหยิบผลไม้ไม่งั้นพี่ภีมขอหยิบ เขาเรียกว่าอะไรนะมะม่วงกวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะหวานๆอย่างนั้นดีกว่าที่ภีมจะต้องไปเจอพวกซอส pepper ซอสพวกโซเดียมอะไรประมาณนี้ค่ะมันไม่ดีค่ะอย่างเช่นสังเกตไหมคะว่าทำไมประเทศนี้ประเทศที่พี่ภีมอยู่อเมริกานี้ทำไมคนถึงฉุคนถึงอ้วนสังเกตไหมคะเขาไม่ทันจะทานอาหารเลยค่ะที่เขาติดเป็นนิสัยเกลือ พริกไทย ตรงนี้ค่ะมันทำให้คุณฉุคุณอ้วนนะคะเกลือค่ะจริงๆนะคะ ก็อยากให้ทุกคนควบคุมดูแลน้ำหนักนะคะถ้าเราดูแล เราผอมได้แต่เราต้องผอมอย่าง healthy นะคะไม่ใช่ว่าหอมกร่องกล่องแก่งแต่พี่ภีมมีความรู้สึกว่าพี่ผอมแต่พี่ภีมมีสุขภาพ healthy เข้าใจไหมคะ การที่เรามีหุ่นที่ดีการที่เรามีสุขภาพที่ดีโอ้ยมาเล่นกัน ตรงนี้มันก็จะทำให้เรา ปราศจากโรคภัยอีกเยอะแยะนะคะสมมุติถ้าเราอ้วนฉุอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ดูแลในการอาหารการกินของเรานะคะเราก็จะทำให้เราเป็นแบบว่ามีโรคแทรกซ้อนตอนนี้มันอาจจะไม่มีแต่อีก10 ปีข้างหน้าตรงนี้ค่ะคุณอาจจะต้องนอนอยู่โรงพยาบาลให้ใส่น้ำเกลือผ่าตัดโน่นผ่าตัดนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้ทุกคน ดูแลสุขภาพตัวเองควบคุมอาหารนะคะ เป็นสิ่งสำคัญที่สุดค่ะอย่าตามใจปากนะคะการออกกำลังกายก็คือต้องเป็นกิจวัตรบางคนชอบพูดว่าฉันไม่มีเวลาอีดอกมึงไม่มีเวลาจริงเหรอกูไม่เชื่อ 10-20 นาทีก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายที่ดีนะคะต่อวันนะคะ ขอโทษนะคะที่พูดคำหยาบจริงๆค่ะประโยคติดปากประโยคยอดฮิตค่ะ ไม่มีเวลา คุณคะ วูดดี้เกิดมาคุยเขาเป็นดาราเขาเป็นพิธีกรเซเลบชื่อดังเขาจะต้องมีงานมากมายแต่เขาสามารถทำให้หุ่นเขาจากที่อวบอ้วนมีซิกแพคลง Men Health ได้ตรงนี้ Men Health หรือ Healthy นี่แหละค่ะ นิตยสาร magazine นั้นคิดดูสิคะว่าคนที่เขาบอกที่คุณบอกว่าคุณไม่มีเวลาแต่คุณเห็นวูดดี้ออกงานนั่นออกงานนี่ทำงานโน่นทำงานนี่ฟังไว้นะคะเขามี เขาเรียกว่าอะไรนะเขามีวินัยเขามีความรับผิดชอบตรงนี้ค่ะสิ่งที่สำคัญที่สุดจะทำให้คุณดู look Sterile healthy แล้วก็เซ็กซี่ไปในตัวนะคะ ก็อยากจะฝากให้ทุกคน 1. ดูแลอาหารการกินควบคุมทุกอย่างจะซื้ออะไรก็ต้องศึกษานะคะ พวกอาหารอย่าแตะอาหารทอด มีความรับผิดชอบ มีความ อ๋อพูดไม่ถูกก็คือว่าหล่อนต้องรักษาตัวเองหล่อนต้องรักตัวเองพูดง่ายๆแค่นั้นแหละก็คือว่าเนาะเข้าใจไหมถ้าอยากมีหุ่นดีอย่ามาบ่นโอ๊ยฉันอ้วนดูซิอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วฉันไม่มีเวลาฉันทำงานหนัก เวลากดนั่นนะคะ10-20 นาทีออกกำลังกายได้นะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพตัวเองนะคะ พี่ภีมเป็นห่วงทุกคนนะคะ รักค่ะ เชฟปะ บาย